Nemo Shop บริการขายสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆใน Build a Zoo มีทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งผลไม้แล้วก็มีไข่ด้วยนะ และยังมีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Build a Zoo หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายเลย ทั้งถูกและไวแอดมินบริการดี ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันใน map นี้อีกแล้วไอ้ map ช่างตีเหล็กนะครับผมเรียก map ช่างตีเหล็กดีกว่านะครับทุกคน จะได้ไม่เหมือนใครนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยทุกคนผมก็จะมานะครับผมสอนฟาร์มเงินนั่นเองนะครับทุกคนผมก็แบบว่าไปหาวิธีมาแล้วก็ลองมาใช้ดูนะฮะก็ถือว่าเยี่ยมนะครับโอเคเดี๋ยวจะเป็นวิธีไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่โอเคทุกคนถ้าใครกดแล้วเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคนะครับทุกคนการหาเงินที่ดีที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือการเอาของมา craft แล้วขายนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือแบบว่าใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นโลก1โลก2เลยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังอยู่โลก1เนี่ยก็ยังสามารถทำได้นะครับก็แนะนำให้เข้าไปแบบว่าลึกๆหน่อยนะครับพยายามหาหินที่มันอยู่ติดกันนะครับคือมันจะคุ้มกว่าการที่เราตีทีเดียวนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะคนดูนะโอเคก็วิ่งมาแถวๆนี้นะครับโอเคมันจะมีหินที่มันแบบว่าติดกันนะฮะตีทีมันแบบว่ารวบคู่อะนะ นี่ครับก็วิ่งมาชึบๆนะครับ ชึบโอ้ยโดดขึ้นไปนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวบางทีมันตีโอ้ยกดผิดนะครับ นี่นะครับเห็นไหมว่าตีมันได้ควบแล้วบางทีแบบนี้นะครับผม นะครับแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆปืบ ปืบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่งโอ๊ยพวกมึงอย่าพึ่งอุ้ยโอ้โหตีกูแรงมากตีแรงมากตีผมเอ้ย หวดนะครับสวยตีสตันเอามันอุ้ยโอ้โหผมโดน นะฮะ โดนมันจนได้นะครับโอเคเนี่ยเราก็มาฟาร์มนะครับผมก็ pickaxe ผมเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างที่ยังไม่ดีนะผมว่าผมก็จะกลับมาฟาร์มโลกหนึ่งก่อนนะเพราะโลก2เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับผม สำหรับผมนะตอนนี้นะครับแล้วก็เนี่ยไปหาฟาร์มนะทุกคนแบบนี้นะฮะเนี่ยใกล้ๆกันชิดๆกันนับตีมันจะไว แต่ก็ระวังซอมบี้ด้วยนะครับไม่ใช่มึงเดินไม่ระวังกันเด้อ เจึ๊บโอ้โหกันได้สวยครับอันนี้ตีทีเดียวตายเลเวล1มันถอยไปแล้วนะครับ มาดิมาดิเฮ้บ ปืบเขาให้อุ๊ย หวดเรียบร้อยครับตุยนะฮะโอเคเราก็มาตีต่อนะครับผม ปึ๊บนี่นะครับผมตีไปนะฮะอันนี้ผมก็ใช้ pickaxe แบบว่าเนี่ยที่ขายอยู่ตรงนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 3,300 นะก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่มันก็ตีช้านะฮะนี่ทุกคน นี่นะครับผมก็มาซื้อตรงนี้นะแต่เปลี่ยน pickaxe ได้ก็ดีนะครับแนะนำโอเค แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนให้ของตันเลยนะครับแล้วค่อยออกไปทีเดียวนะอันนี้ผมแนะนำนะครับ ฟาร์มไปเลยนะฮะคือให้มันแบบของตันแล้วค่อยออกไปทีเดียวเราจะได้คุ้มๆนะครับแต่เดี๋ยวผมเนี่ยก็มาสาธิตในมุมผมแล้วกัน ปึ๊บแล้วก็ฟาร์มไปนะครับฟาร์มปึ๊บนี่โอ้ยเอา เต็มแล้วเหรอ น่าจะเต็มแล้วมั้งครับ โอเค แล้วก็ไปที่ตีดาบเลยนะฮะ แนะนำนะครับผมก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเกาะยังไม่ถึงนะ ทั้งดาบยังไม่ถึงแล้วก็ pickaxe ยังไม่ถึงเนี่ยอย่าเพิ่งไปโลกนู้นนะครับ อย่างน้อย pickaxe นำไปแบบว่า สักนี่ก่อนเนาะ นี่นะครับ อันนี้นะครับ หรือเก็บไปแบบว่าอัพไปต่อเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ กั้นใจเอาไปนะครับผม หรือจะรอไปซื้อโลก2ทีเดียวก็ได้นะ แต่ผมก็แนะนำให้ซื้ออันนี้ไปก่อนค่อยๆไปนะครับ ถ้าข้ามขั้นเกินมันจะเหนื่อยนะฮะ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ที่ผมเคยทำค้างไว้ โอเค เดี๋ยวผมขอทำอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมน่าจะทำค้างไว้นะฮะ โอ้โห กูทำอะไรวะ วันนั้นกูทำอะไรค้างไว้นี่ ผมลืมเลยนะครับเนี่ย เฮิบเฮิบ ผมทำอะไรค้างไว้วะ โอเค มาดูซิ คืออหย่าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ หมวก ได้หมวกมา นะครับ ทำหมวกค้างไว้นี่เอง โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ปึ๊บ โอ้โห กด perfect โดนทุกช็อต แบบโคตรเก่งอ่ะ คือผมมันเก่งเกินเว้ย เมื่อกี้กด perfect โดนทุกช็อตเลยนะฮะ โอเค ได้หมวกมานะครับ นี่ก็เป็นหมวกอะไรเนี่ย medium นะครับ อุ้ยขายได้115 บาท โคตรกาก <laughs> โอเค มา อันที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเกราะนั่นเองนะครับ ทุกคนให้ได้ระดับนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนก่อน โอ้โห เมาส์ก็ไม่ค่อยจะดี งั้นไอ้นี่มาแล้วกันนะครับ ใส่ไปก็คือประมาณหินประมาณ 24-27 ก้อนนั่นเองนะครับ แล้วแนะนำให้แบบระดับเดียวๆกันเนาะ ทุกคนนะ แบบไม่ห่างกันมาก โอเค เราก็ใส่ไปนะฮะ ปึ๊บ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 นะครับผม แล้วก็พยายามดูอันนี้ด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยไอ้คูณเนี่ยทุกคนให้ได้เยอะยิ่งดีนะฮะ กูใส่ไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย 19 20 และ 21 นะครับผม โอ้โห พอไหมเนี่ย 21 22 23 24 นะครับ เนี่ยพยายามให้ได้ heavy นะครับทุกคน พยายามให้ได้ heavy นะครับ อันนี้เชื่อผม 24 25 26 27 นี่นะครับผม ถ้ารู้สึกว่านี่เกินไปก็ลดมาหนึ่งก็ได้เนี่ย ให้มันแบบเกินมา 51 เนี่ยนะฮะ อันนี้ทั้งหมดกี่ก้อนนะผมขอนับใหม่ก่อน เนี่ย 26 ก้อนกำลังพอดี ถ้าเพิ่มอีกก้อนหนึ่งมันจะล้นแล้วนะฮะ ยิ่งทำแบบว่าของดีอ่ะ แนะนำเลยทุกคนมันจะยิ่งดีนะครับ เอาให้ได้ heavy นะ โอเคมา จัดไปกูจะได้ไหมเนาะ heavy นี่ heavy อันนี้นะครับ เอามา โอเคไปนะครับ เราจัดหมวกไปก่อนคนดู นี่นะครับผม let's go เลยนะครับ ก็ประมาณ 24-26 ก้อนไม่เกินนี้ 27 ก็จะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ไปนะครับ อัดมันเข้าไปอัดลม อัดลม อัดลมนะครับ แต่ถ้าเมืองแรกถ้าใครยังไม่ไปเมือง2ก็แนะนำฟาร์มเมืองแรกก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไปเมือง2แล้วก็แร่ในเมือง2ยังไงมันก็ดีกว่าเมืองแรกอยู่แล้วนะครับ ก็ไปทำ heavy ในเมือง2ได้เนาะ ยังไงเอาให้มันได้ heavy ทุกคนไม่ว่าจะ heavy อะไรนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างดีนะแต่กูจะได้หรือเปล่ารอบนี้ก็มาลุ้นกันนะคนดู heavy เนี่ย เฮิบเฮิบปึ๊บยังไง ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ก็ว่านะครับ เดี๋ยวผมไปดู ปึ๊บนะครับ let's go เรามาตีก่อน เปิบนะครับ เปิบโอเค ตีมันเข้าไปเอาแบบ perfect ทุกช็อตอะก็คือแบบผมของจริงไง reflex แบบระดับพระเจ้านะครับปึ๊บปึ๊บ perfect เอ้ยมันอยากขึ้นช้าดีพอขึ้นช้าแล้วใจมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ perfect ทุกดอกนะฮะ ระดับนี้ไม่มีพลาด โอเคเรามาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรนะฮะ เกาะมาระดับไหนนะครับผมโอ้โห medium อ่ะมันไม่ได้ heavy นะอุ้ยแต่ก็473นะฮะทำไปเล่นไปนะครับผมก็ perfect 95% นะครับ ป้องกัน8แต่ผมอาจจะเก็บไว้ใช้นะอันเนี้ยไม่แน่นะผมไม่มีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูโลก2นะมันก็เหมือนกันนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะแต่เหมือนโลก2นี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ craft ได้เยอะกว่าอาจจะได้ราคาดีกว่านะเดี๋ยวเราลองไปดูนะ แต่แนะนำให้ได้พวก heavy เนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับผม โอเคมาเรามาดูโลก2นะวิ่งไปหูไกลซะด้วยพุ่งได้ไหม dash โอเค dash โอ้โหพอ dash ปุ๊บช้าปั๊บเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหมือนกันไหมนะฮะมาดู heavy เมือง2นี่เหมือนเมือง2ของอะไรมันจะเยอะกว่านะครับเราลองใส่ไปนะฮะเฮ้ยเอาเป็นเวียบอันนี้ดีกว่านะครับปึ๊บปึ๊บ นี่นะใส่ไปปึ๊บของแบบว่า <laughs> มันดีกว่านะใช่ไหมผมขอลองสังเกตก่อนนะครับอันนี้กูใส่ไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยกูก็ลืมดูโมแต่โมนะครับเห็นไหมทุกคน heavy เนี่ย โลกนี้มันจะดีกว่า <laughs> นะครับเห็นไหมคือแบบถ้าเวล35ปุ๊บมันจะปลดล็อกอีกอันแบบมีสิทธิ์ได้อีกอันด้วยนะครับเวล35จะขายดีกว่านะครับผมเห็นไหมสังเกตลองใส่ยัดลงไปปุ๊บปุ๊บ heavy ลงเรื่อยๆ heavy อ๋อนี่ปุ๊บปุ๊บนะครับเดี๋ยวกูใส่ไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยว่าจอสัก27นะครับอันนี้27แล้วนะครับถ้าลดลงอันนึง ปึ๊บก็เป็น51อันนี้อ๋อจะเป็น heavy อาจจะเป็น heavy อื่นขึ้นมานะครับอันนี้ก็แนะนำประมาณนี้นะคนดูยัดไปสักประมาณ27นะไม่เกินนี้แต่ก็ดูนะครับทุกคนผมว่าแนะนำให้เป็น heavy นะครับแล้วเอามาขายมันจะได้ราคาดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองอันนี้อีกรอบนึงของ heavy ได้ไหมที่ไม่ใช่ medium อ่ะ 47% มันต้องได้หน่อยเว้ยอ้าว ของกูเต็มเหรอเนี่ยโอ้โหตายแล้วทุกคนว่าจะจัดให้ดูแต่ไม่ได้ไม่น่าจะได้โชว์แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวลองดูเกาะก่อนนะผมก็ไม่ได้ใส่เกาะโอเคนี่ครับเกาะแล้วก็หมวกด้วยนะหมวกนี้ก็น่าขายทิมนะครับก็ว่าอยู่ไม่ค่อยถึกนะ เนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ยิ่งแร่แบบว่าเราไปขุดของดีของแพงขึ้นมามันก็จะไล่ระดับมาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่คนดูนะครับว่า สะดวกแบบไหนนะครับแต่แนะนำก็มาฟาร์มโลก2แล้วก็มา craft ให้แบบว่าของเป็น heavy แล้วไปขายจะดีกว่าเนาะหรือถ้าแบบใครอยู่โลกหนึ่งเนี่ยวิธีที่หาเงินที่ดีที่สุดคือการ craft ของมาขายแล้วให้ของเนี่ยเป็น heavy นั่นเองนะทุกคนโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนไหนใครฟาร์มถึงไหนแล้วลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยโอเคทุกคนก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม